สวัสดีค่ะ น้ำพริกอองฟองชาแนลค่ะทุกคน เข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ เกาหลีใต้ วันนี้นะคะมีข่าวแรงงานตามฤดูกาลนะคะ มาฝากทุกคนด้วยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข่าวจากไทยกุกด้วยนะคะ เริ่มจากที่ไร่เล็กๆของเรากันก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มนะคะไถพรวนหน้าดินจะปลูกข้าวโพดกันแล้วค่ะ เริ่มกันที่เก็บไอ้ตัวนี้ให้เท่าแก่กันก่อนนะคะทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นยาค่ะ ลักษณะต้นของเขานะคะ มันจะเป็นเครือ แต่ว่าตัวลำต้นนะคะ ได้ตายไปตอนช่วงหน้าหนาวแล้วค่ะ ก็จะเหลือแต่หัวนะคะ ที่ยังอยู่ใต้ดิน พอไถพรวนดินขึ้นเขาก็จะอยู่ข้างบนดินค่ะ เท่าแก่ก็บอกแต่ว่ามันเป็นยานะคะ ทุกคน ลักษณะการกินจะเอาไปต้มหรือไปทำยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 8 เมษายน แรงงานต่างชาติตามฤดูกาลนะคะ 258 คนจากฟิลิปปินส์ได้เข้าทำงานในฟาร์มนะคะ ในเมืองยังกูกุลคังวันโดแล้วค่ะ และในเดือนพฤษภาคม เมืองมูจูกุล จะมีแรงงานตามฤดูกาลนะคะ 160 คนเดินทางมาจากเนปาลค่ะ ประเทศไทยเราเข้าเมื่อไหร่มาฟังกันค่ะ
โอ้โห สมบัติเถ้าแก่
ช่วงนี้ก็กำลังฮิตปลูกข้าวโพดกันนะคะทุกคน สายอาราไบนะคะทุกคน ค่าแรงวันหนึ่งนะคะ ปลูกข้าวโพดเขาได้กันอยู่ที่วันละ 110,000 วอนกันเลยทีเดียวค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณนะคะ 3,000 กว่าบาทไทยค่ะ ตามที่กระทรวงยุติธรรมนะคะ อนุมัติการนำเข้าแรงงานตามฤดูกาลหลายต่อหลายประเทศจำนวนแรงงานตามฤดูกาลที่มีกำหนดเดินทางเข้าประเทศช่วงครึ่งปีแรกนะคะ 2022 สูงถึง 12,000 คนกันเลยทีเดียวค่ะ และหลายคนนะคะก็คาดว่าแรงงานตามฤดูกาลจากไทยก็มีสิทธิ์ที่จะเดินทางเข้าเกาหลีด้วยเช่นกันค่ะ เพราะนะคะมีการลงนามข้อตกลงหรือนะคะ MOU กันระหว่างเมืองกเยซานในชุงบุก ซึ่งลงนามในบันทึกความเข้าใจกับประเทศไทย ไว้ว่าจะนำเข้าแรงงานนะคะตามฤดูกาลชาวไทยซึ่งมีกำหนดจะเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ในช่วงก่อนเดือนมิถุนายนค่ะ
좀 눌러줘. 이렇게 눌러, 눌러. 네. 이걸 눌러. 그렇지. 그렇게. 다 안 누르면 다 죽어. 네. 살짝살짝 눌러.
เท่าแก่ก็กำชับบอกกดดินแน่นๆนะคะ เดี๋ยวข้าวโพดเขาจะตายค่ะ เกาหลีทางภาคใต้ช่วงบ่ายโมงก็เริ่มร้อนหน่อยๆแล้วนะคะทุกคน
다섯 개 갖고 왔냐?
เนื่องจากปีที่แล้วนะคะเกาหลีใต้ได้มีปัญหาด้านการจัดการแรงงานตามฤดูกาลหลังจากที่แรงงานตามฤดูกาลนะคะของอุซเบกิสถานเข้ามาในเกาหลีใต้แล้ว 58% นะคะได้หลบหนีไปและพำนักอยู่ในเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายหากแรงงานตามฤดูกาลชาวไทยเข้าสู่เกาหลีใต้และทำงานอย่างซื่อสัตย์นะคะไม่มีการหลบหนีเช่นกรณีข้างต้นคาดว่าจำนวนแรงงานตามฤดูกาลของชาวไทยนะคะจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นค่ะแต่นะคะถ้าหากว่าสัดส่วนของผู้อพยพผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นจำนวนแรงงานตามฤดูกาลนะคะอาจลดลงจนถึงขั้นอาจถูกระงับการเข้าเมืองก็เป็นไปได้ค่ะในรอบนี้นะคะแนวทางการนำแรงงานตามฤดูกาลเข้าประเทศของฟิลิปปินส์ซึ่งได้เดินทางเข้ามายังเมืองยังกูกุลนะคะประเทศเกาหลีใต้นั้นมีการเดินทางเข้ามาพร้อมกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ค่ะเพื่อนะคะเป็นการจัดการแรงงานตามฤดูกาลของฟิลิปปินส์เองโดยเฉพาะเลยค่ะถ้าหากประเทศเรานะคะทุกคนมีการดำเนินการดำเนินเรื่องให้ประเทศประชาชนบ้านเราเหมือนอย่างประเทศเขาก็คงจะดีไม่น้อยเลยค่ะป่านนี้ประเทศเราก็คงมียอดการนำเข้าแรงงานตามฤดูกาลเข้ามาไม่น้อยกว่าประเทศอื่นเหมือนกันค่ะ มีอีกแนวทางหนึ่งนะคะทุกคนที่มีการนำเข้าแรงงานตามฤดูกาลในฮวาชอนกุลนะคะได้มีแรงงานตามฤดูกาลเข้าเมืองกว่า 137 คนซึ่งประกอบไปด้วยญาติของผู้อพยพนะคะย้ายถิ่นฐานจากการสมรส F6 ค่ะมีโอกาสได้เดินทางเข้ามาในประเทศเกาหลีใต้โดยส่วนตัวแล้วหากนำเข้าแรงงานจากกรณีญาติ F6 นะคะแรงงานกลุ่มนี้จะไม่ค่อยออกจากที่ทำงานดังนั้นนะคะฮวาชอนกุลจึงเลือกที่จะรับสมัครญาติของผู้อพยพจากการสมรสนะคะเข้ามาเป็นแรงงานตามฤดูกาลในทุกๆปีค่ะในเมืองฮวาชอนกุลแรงงานตามฤดูกาลชาวไทย 4 คนซึ่งเป็นญาติของผู้อพยพจากการสมรสมีกำหนดจะเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ตั้งแต่กลางเดือนนี้ค่ะก็หวังว่านะคะทุกคนแรงงานตามฤดูกาลชาวไทยที่มีกำหนดเข้าสู่เมืองกะเยซานกุลนะคะจะเข้ามาทำงานอย่างซื่อสัตย์และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะคะให้แก่แรงงานตามฤดูกาลชาวไทยรุ่นต่อๆไปค่ะถ้าหากว่ารุ่นแรกรุ่นนี้นะคะเป็นแรงงานที่ซื่อสัตย์ก็จะมีรุ่นต่อๆไปได้เข้ามาค่ะแต่ถ้าหากรุ่นแรกรุ่นนี้เข้ามานะคะแล้วมีการหลบหนีเช่นเดียวกับกรณีข้างต้นนะคะจากประเทศอุซเบกิสถานนะคะจำนวนแรงงานตามฤดูกาลของประเทศไทยก็อาจจะลดลงจนถึงขั้นอาจถูกระงับการเข้าเมืองได้ค่ะจะบอกว่าไม่เคยปลูกเหมือนกันค่ะข้าวโพดนี่ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย
หมดแล้วหนึ่งถาด เก่งจังเลย อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งถาดเลย
ช่วงฤดูร้อนนะคะฤดูการเพาะปลูกตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายนนะคะเกาหลีเขาก็จะนิยมปลูกนะคะเมลอนเกาหลี องุ่นนะคะมีทั้งองุ่นเขียวองุ่นแดงแล้วก็องุ่นดำลูกโตๆนะคะรสหวานฉ่ำเหมือนทานเยลลี่เลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นแอปเปิลค่ะแล้วก็ฤดูการทำนาค่ะ ข้าวโพดนะคะรอบแรกเอามา6ถาดนะคะรู้สึกว่าจะไม่พอปลูกค่ะหลังๆเอามาอีก6ถาดค่ะทุกคนเหนื่อยมากหลังๆมาพวกเราก็เริ่มปลูกห่างๆแล้วนะคะทุกคนเท่าแก่จะได้ไม่เอามาอีกค่ะ
ปลูกข้าวโพดท่ามกลางทะเล พี่แฮงกี้พี่แฮงกี้ รอด้วยอยากกลับบ้านแล้ว พี่แฮงกี้เครื่องบินเครื่องบิน โน่นอยู่ไกลๆนู่น ไม่เห็นละไกลจัด
ปลูกเสร็จแล้วก็มาลดน้ำกันค่ะ
เวลาให้อาหาร 2 3
เท่าแก่เราก็มาช่วยทำด้วยนะ รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ฉีดยากันหนอนซะหน่อยค่ะ หนอนเยอะมาก เสร็จจากที่ดินตรงนี้แล้วนะคะ ก็มาอีกที่หนึ่งค่ะทุกคน เท่าแก่มีที่อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมาโรยนะคะ หัวเชื้อเห็ดกันค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้กันแล้วค่ะ งานที่ทำนะคะ ทุกคนถ้าเรานะคะทำเสร็จเร็วเถ้าแก่นะคะก็ให้เลิกงานเร็วขึ้นค่ะ ในส่วนของแรงงานตามฤดูกาลถ้ามีข่าวอัปเดตยังไงจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอให้แรงงานตามฤดูกาลบ้านเราในล็อตแรกเข้ามากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็คงจะมีประกาศออกมาว่าสามารถสมัครได้ช่องทางไหนได้บ้างค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ข่าวสารดีๆจากน้ำพริกอองฟองกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ใจไลค์เลย